สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกๆคน อันนี้คือ ต้นแอปเปิลหน้าบ้านนะจ๊ะ ต้นแอปเปิลหน้าบ้าน อันนี้เวลาสุกเขาจะมีสี แดงเขียวนะ เปรี้ยวอมหวาน เวลาเขาสุกอะมันไม่ทันกินเท่าไหร่อะค่ะ มันจะมีจุดอะไรดำๆอย่างเงี้ย เพราะเราไม่ได้ฉีดยานะคะ เขาก็จะมีไอ้คล้ายๆกับ เป็นจุดอะไรดำๆนะคะ ถามว่ากินได้ไหม เราตัดออกก็กินได้ค่ะ คือแอปเปิลปลอดสารนะจ๊ะ ที่นี่เขาไม่นิยมใส่ ฉีด พวกสารกันแมลงหรือกันจุดด่างดำอะไรพวกนี้ แล้วก็ไม่ได้ห่อด้วยนะคะ เป็นต้นเก่าแก่นานแล้ว ลูกขนาดนี้คนไทยนิยมเอาไปตำส้มตำแล้วก็ไปดองนะจ๊ะ เอาไปตำส้มตำแล้วไปดอง ปีนี้ ถามว่าดกไหม ไม่ค่อยดกนะ เพราะว่าไม่ค่อยติดข้างล่างนะ ปกติ จะติดข้างล่างเต็มค่ะ ปีนี้ไม่ค่อยติด ปีนี้กลับได้น้อยนะ อุ๊ย มีรังนกด้วยค่ะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มีรังนกด้วย อยากขึ้นไปดูจัง น่าจะเป็นรังนกเก่านะ เพราะว่าฝนตกหนักเมื่อคืน ไม่น่าจะมีแล้ว นี่ ธรรมชาติขนาดไหนคะ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านกันค่ะ เอ้า นี่จ้า มา อ่ะ นี่เพิ่งออกดอกแรกนะคะจ้ะคุณนายตื่นสาย นี่จ้า ชมสวน เพิ่งออกดอกแรกจ้า แต่เขาก็กำลังจะออกอีกหลายๆดอกนะ ดู เห็นไหม นี่จ้ะ นี่ แล้วก็นี่จ้า บ้าใบที่สุด บ้าบอ บ้าใบนะจ๊ะ แล้วก็ ตอนที่เขาออกดอกนะคะ ถึงจะเห็นความสวยงามนะ ไม่ค่อยได้เข้ามา ตรวจสอบเขาเท่าไหร่ นี่จ้า นี่จ้า เพิ่งทำวันนี้นะ เวลาเขาออกดอกเต็มที่ก็จะสวยมากจ้ะ ว่าจะซื้อเป็นน้ำพุโซลาร์เซลล์มาใส่นะคะ ให้มันดีดขึ้นจะสวยมากเลยจ้า มุมนี้ก็จะแบบเป็นมุมที่น่ามองอีกมุมหนึ่งนะ นี่ เขากำลังจะออกดอกนะจ๊ะเพื่อนๆ แต่ ปีนี้ค่อนข้างช้า แล้วก็เห็นไหมคะ แหว่งๆนะ มันกินผักไม่ได้ มันก็มากินไอ้ต้นอันนี้แทนค่ะ หนอนผีเสื้อนะจ๊ะ นี่ นี่จ้า ยังไม่ออกดอกเพื่อนๆจ้า ยังไม่ออกดอก กำลังขยายนะคะ เวลาเขาขยายก็ขยายไวนะคะ เหมือนเจ้าของค่ะ เหมือนเจ้าของ เห็นไหมคะ ขยายซะสวยเชียขยายซะแผ่แบบ ร่วงเวลาออกดอกนี่จะสวยมากค่ะ เวลาออกดอกเราจะสวยมากนี่จ้ะนี่ก็เริ่มแล้วนะสีแดงสีบานเย็นสวยค่ะสวย ขยายเวลาขยายก็ขยายไวซะ เหมือนคนปลูกนะจ๊ะเหมือนคนปลูก <laughs> เหมือนคนปลูก นี่จ้ะ คุณนายตื่นสายนะจ๊ะคุณนายตื่นสาย นะ แล้วก็มาดูข้างล่างข้างล่างก็เพิ่งใส่เหมือนกันนะจ๊ะ จะเป็นดอกไม้อย่างนี้อันนี้ขึ้นง่ายขยายง่ายจ้าหักแล้วก็ทิ่ม เขาก็รอ 2-3 วันเขาก็ออกรากแล้วจ้า อันนี้เหมือนกันนะคะรอ น้ำตกโซลาร์เซลล์นะ เวลามีแสงแดดเขาถึงจะผุบผับผุบผับนะ แล้วก็น้ำนี่ก็ได้ไว้ให้นกกินด้วย อันนี้ก็คือตู้เย็นเสียนะคะก็เลยเอามาใช้ประโยชน์ซะเลยนะเพราะว่าถ้าเอาลงดินเนี่ย พวกวัชพืชนะมันชอบทิ่ม ไม่ไหวที่จะแล่นสะไม่ไหวที่จะถอนนะคะ เหนื่อย ทำงานก็เหนื่อยแล้วนะจ๊ะก็เลยหาวิธี ที่ดีที่สุดแล้วก็ที่ง่ายที่สุดด้วยนะคะ สวยด้วยอันนี้กุหลาบนะจ๊ะกุหลาบแดง โรยแล้วนะคะแต่เขาก็ออกดอกใหม่อยู่นะ นี่จ้า นี่ออกดอกใหม่อยู่ เวลาออกทีก็สวยแล้วก็เล่นตัดด้วยคุณนายตื่นสายข้างล่างจ้า นี่จ้ะเนี่ยจะให้ดูเนี่ยไม่ไหวจะเคลียร์นะจ๊ะต้องถอนหญ้าถอนอะไร ป้าไม่มีเวลานะจ๊ะ นี่จ้า ตามด้วยนี่เลยจ้า องุ่นองุ่น องุ่นปีนี้ไม่ค่อยงามไม่ค่อยงามนะจ๊ะปกติเขาจะลามไปทั่วเลย ปีนี้ก็ให้อยู่แค่นี้ดีแล้วค่ะ นะเพราะไม่งั้นเขาก็จะลามขึ้นหลังคาอย่างนั้น ทำไมรู้ป่ะคะลำบากตัดจ้า ลำบากตัดนี่จ้ะเพิ่งจะออกเขาอยู่ข้างนอกนะคนไหนปลูกในบ้านปลูกผักก็ ลูกเขาก็จะ โตขึ้นมา พอสมควรแล้วนะคะ ลูก องุ่นตัวนี้ มันออกเป็นดำๆนะคะ เวลาสุกแล้วมันจะดำ รสชาติหวานแต่เม็ดมันใหญ่นะจ๊ะ นุ่นก็ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ แต่ก็เนื่องด้วยว่าปลูกไปแล้วนะคะก็ ปล่อยเขาโตไปนะคะ บางทีก็เอามาขยำขยำเป็น อะไรนะ เอามาขยำขยำ เป็นปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยหมักตลอดปีอะไรอย่างเงี้ย บางปีอยากกินก็กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใบของมันถึงเวลาแบบนี้แล้วนุ่นก็จะโทรถามเพื่อนของนุ่นที่เขาอยู่ เขาเป็นคนตุรกีนะจ๊ะ เขาจะเอาใบ องุ่นไปทำอาหารด้วยการเอาม้วนนะคะ ม้วนข้าวบ้าง ม้วนหมู ไม่ใช่หมูนะ น่าจะเป็นไก่เป็นเนื้อนะจ๊ะ เพราะว่าประเทศนี้เขาไม่กินนะจ๊ะ นี่จ้า เอามุมสวนเล็กๆน้อยๆมาฝากนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูสวนผักป้านุ่น กันวันหลังนะจ๊ะ ฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า
I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love.